ครับก็ภาพยนตร์เรื่องศึกขังข่าวกินกล้วยนะครับก็เป็นภาพยนตร์ที่บอกเล่าเกี่ยวกับดนตรีไทยนะครับที่อยู่ในยุคที่ตกต่ำที่สุดนะครับฉะนั้นแก๊งทังข่าวกินกล้วยเนี่ยก็เลยกลับมาทวงคืนความเป็นดนตรีไทยให้กลับมาเป็นของคนไทยครับฉะนั้นภาพยนตร์เรื่องนี้จะบอกเล่าเกี่ยวกับดนตรีไทยที่กําลังจะสูญหายไปนะครับแล้วก็ผนวกกับมันมีความเข้มข้นเกี่ยวกับเรื่องความรักสามเศร้าครับ ของพี่พชระชาาของก้าวจิรายุนะครับแล้วก็ของน้องโจลินโฟอีฟนะครับที่ต้องมาห้ามหันแย่งชิงเกี่ยวกับเรื่องความรักพร้อมกับดนตรีไทยด้วยนะครับผมฉะนั้นหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ครบรถครับผมยืนยืนปกติได้เลยพี่โอเคไม่ครับ ก็รเบิดเผาเขาก็อารมณ์ประมาณนี้ก็คืออย่างแค่ตัวอย่างเนี่ยก็ยิงตุ้มต้ามุ้ต้ามนะก็สนุกดีครับรใจดีน้องจูรินมาเต้นมาทำอะไรหรือเปล่าหนูก็เต้นอะไรหรือเป่าหนุไม่อยากพูดจะเปนข่าวเฮ้ยเฮ้ยเด็กไม่ได้แกล้งน้องคือแบบว่าอยากแบบว่าอยากปั้นน้องเออหนโดนอะไรบ้างหอะไร พูดไปหนูพ,พูดไปไม่เราเล่นอยู่เราพี่สนุกมากค่ะพี่พี่แบบเลี้ยงดีมากดูแลดีคอยสอนเรื่องต่างๆมากมายแบบเทคดีนี <c oughs> ่ค่ะเรา,าสนุกสนุกบรรยากาศในกองสนุกมากเรื่องนี้เราต้องแบบว่าหนีอะไรขนาดไหนไหมพี่หพี่นี่ะระเบิดตึกเผาก็าทุกอ,อ,อย่างอยู่อยู่ในนั้นหมดอะคะ่ะ <c oughs> คืออะไรที่แบบว่าลูกผู้หญิงไม่เคยทำ โจลินทำครับโฟเาโจลินโฟูยิปทำครับผมขอโทษครับที่ผมเอาโจลินโฟูยิปมาระเบิดภูเขาเผากระท่อมครับเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นกันในเรื่องค่ะว่าพี่แปนทำอะไรกันบ้างครับไม่ใช่อย่างนั้นพี่จะเป็นกลางเรื่องนี้หน่อยค่ะว่ามันแตกต่างจากภาพยนตร์ที่เราเคยรับเล่นเลยก็จริงๆแล้วอ่ะคือผมแบบผมคิดว่าผมก็ได้ได้เล่นมาหลายบทนะแต่ว่าเรื่องนี้ พอเขาพอพีแปงเขาบอกว่าเฮ้ยมันเล่นแบบนี้นะโอ้โเฮ้ยเรายังไม่เคยเล่นอย่างนี้จริงด้วยว่าไม่เคยเล่นไปทหารเลยคือไม่เคยเล่นเป็นคนแบบว่าเ้นถูงมาไม่เคยไม่เยได้เล่นคนไม่ค่อยเชื่อแต่ล้วผมก็ถามว่ามอนจริงเหรอเ้ขาเขาเขาบอกว่าได้ได้อยเงี้ยแล้วก็มันก็ค่อนข้างแบบพรตอนแรกเขาบอกว่าตลกเก้านั่งตลกเลยแต่ผมมาเครียดัเ่องเลยนะจะหลอก น,น,นีคือมันครบแล้วนะครับแล้วนักแสดงทุกคนก็คือเป็นเหมือนเคมีมันเคมีมันไปด้วยกัน,นครับทุกคนได้ทำงานร่วมกันมาใช่ครับหมูเติ้ลบ้าค่ะครับหมูเติ้ลมูเติ้ลไปซื้อน้ำให้หน่อยดิเอ้ยหยอกหยอกยอก,ยอ,กอันนี้หมูเติ้ลมาครับแก้ทุกฉากคือเรื่องที่ไหลสนุกมากเลยครับ <c oughs> เป็นประสบการณ์ที่ดีในชีวิต เพงอะไรเป็นแพทเทิร์นเอาดีๆดิเอาดีๆทีก็จริงจริงก็บรรยากาศสนุกสนานครับเพราะมีแต่คนที่สนิทสนิทกันนะครับมันก็เหมือนไม่ได้เป็นการทำงานเท่าไหร่แต่ว่าทุกคนก็รู้วเาเต็มที่ตั้งใจนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดหนังตลกเนี่ยมันก็ต้องตลกจากเบื้องหลังก่อนเพื่อจะส่งความสุขออกมาให้ทุกคนได้รับรอยยิ้มต่างๆเหล่านั้นโอยากเป็นอีตีู้หญงชาติเลยพูดดีอยงาง จากใจนะขอบคุณด้วยใจนะครับโผมขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้โอกาสโอ้โหได้ไไดด้้มีโอกาสแต่งเพลงให้กับข้าวกล้อนี้ยนะคะเขาสามารถแต่งสดๆตรงนี้ได้เลยเออขอบคุณขอบคุณเอาบีเท่าไหร่ครูสหลาจะด่ามันดีนะับวงการคนแต่งเพลงเสียเหมือนแบบผมก็ดีแล้วเขาแบบยิ้มแบบแปลกๆแล้วคือชอบแต่งแบบก้อนสดแต่งแบบปุ๊บแบบ เขาเรียกแต่งปันปันเขาเรียกแต่งแกล้งครับเอาเป็นว่าไปติดตามดูในหนังเออซีแต่งเพลงสดๆเนี่ยเฮ้ยมีไม่มีพูดทำไมอ่ะขอบคุณทุกคนมากครับเที่ยวกันขอเชิญง่ายครับครับผมตรงนี้นะครับครับน้องชายไปชักชวนพี่นายเข้า กเขา,เขาชกชวนเข้าวงการครับเขาเยนต์ของโซนเฮินด้วยผมก็เอาเหยื่อไปล่อเขาก่อนใช่ทีนี้เขาก็แบบเฮ้ยจะออกมาจะ,จะออกไม่ออกเพราะ<ช>ขเขากลัวแสงผมดำน้ำอยู่คนไม่ใช่ประชาชน <laughs> เวร <laughs> อะไรของเจ้านะไอ้เจ้าพนะลนุพันธ์เนี่ยอะไรนะจริงๆแล้วเจแฟนเริ่มมีการได้คุยกันคร่าวๆน้องเหมือนไม่ถามเกี่ยวกับดนตรีไทยเกี่ยวกับรุตีไทยว่ามันคืออะไรอะไรประมาณไหนอะไรเงี้ยครับแต่ว่เหมือนก็ได้คุยกันแลก,กเปลี่ยนกันว่า จริงแล้วตีแทนต้องทำอะไรแบบนี้าะฉะนั anyway, idea, ้นพอวันหนึ <S <S ่งเตยแบรบอกว่าเฮ้ยพี่นายสรุปมันเสร็จแล้วนะันเสร็จแล้วเดี๋ยวผมบอกนะพี่พี่ต้องไม่เล่นให้ผมหน้าอะไรเงี้ยก็ต้องการรับคำครับแับน้องกินดีไม่ในฐานะเขาเป็นลูกกับซึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือยังเขายังไม่รู้นะว่าคาแรคเตอร์เขาคืออะไรนะรับไปก่อนรับไปก่อนไม่รู้ตอนนั้นร้อนหรือเปล่าไม่รู้นะแล้วรู้ไหมว่าค่าตัวเขาไม่ให้ก็ไม่รู้ คือวันที่ผมไปถึงกองเนี่ยอันนี้คือขอขอขอนุญาตระบายเอาเรือ่องจริงเลยนะเรื่องจริงเลยนะผมไปถึงกองเนี่ยผมรู้แค่ว่าผมเล่นเป็นอาจารย์สอนดนตรีไทยแค่นั้นเลยครับพอไปถึงปุ๊บเออมันจับผมถอดทุกอย่างออกจากร่างถ่ายแล้วเอาหนวดเอาผมอะไรหั่นหนวดตาดหน้นานเลยพี่ชอว์ผมใส่เลยหกโมงเช้าผมไม่ได้ถอดอีกทีตอนตีนสองอผมนั่งกินแค่แบบแป๊ที่ถอดหนวดจะถอดจะถอดถ่ายตอนนี้เลยแต่งตัวอะไรก็ไม่บอกรู้ไหมว่าว่านั่นคือที่ไหนอะ จริงนะครับผมถ่ายรูปส่งมาใึกลุ่แม่ผมไล่กลับมาบอกว่าแม่ผมเป็นพ่อผมนะแม่ผมพพไล่ไกลับมาวาใครเนี่ยไอ้แปลนคนทางบ้านจำคุณไม่ได้แล้วนะแต่แค่น้ําเสียงพี่แค่แอมออกมาคือเขารู้เลยว่านี่คือนายเออสายุูชายนันไม่ใช่นักเถิดครับในฐานะผู้กักผลงานอะไรไหมคือสําหรับผมผมรู้สึกว่าผมทําหน้าที่เนี่ยเป็นผู้กับกับพี่ชอเนี่ยเต็มที่แล้วตั้งแต่ทําบทมาหนึ่งฟีเต็ม นะครับแล้วก็เตรียมงานไถ่ทำประมาณอีกหนึ่งอเอ,อี่ยครึ่งปีเต็มนะครับผมรู้สึกว่าเราได้คัดสรรวัตถุดิบที่ดีแล้วและเราก็พยายามที่จะปรุงมันสุดความสามารถและเท่าที่แบบเราเราจะรังสรรค์ให้มันสนุกได้ฉะนั้นไม่กดดันครับที่เหลือนี่คือเป็นหน้าที่ของท่านผู้ชมเหมือนเป็นลูกค้าคผมทำเสิร์ฟปุ๊บท่านผู้ชมก็ชิมชิมปุ๊บก,ก็ติชมได้นะครับแต่อย่าแรง แต่ถ้าอร่อยก็บอกต่อเลยถ้าอร่อยเนี่ยก็ต้องบอกต่อหรือไม่ก็มาดูซ้ํามากินซ้ําได้เออถ้าไม่อร่อยก็นิ่งๆไปเหมือนไม่เคยกินคือถ้าถ้าไม่อร่อยหรือมันไม่สนุกเนี่ยเงียบๆเออไม่ต้องพูดเอางี้ถ้าท่านอยากพิมพ์ด่าอะไรก็แล้วแต่ไปที่ไอจีหมูเต้น พิแต่เสียงน้อยสุดเพราะไอเนี่ยไม่ค่อยลรวยพิมพิมมาไม่ต้องไม่ต้องพูดอะไรเยอะเพราะแค่พิมมาว่ากูว่าแล้วแค่นี้ดูแล้วกูว่าแล้วเนี่ยโูตรดูแลแต่แต่จริงๆคือมันมีมันมีเอ่อความสนุกที่หลากหลายมีครบรถอย่างนี้ดีกว่ามันมันมันแน่นอนครับผมครับผมพระนางพระนางช่วยหน่อยคือแบบพูดแบบฝากแบบวาร์กได้ไหม ไม่มีอะไรที่เจ้าทำไม่ได้นี่เอาเถอะให้หนูโชว์เขาลูกฝากด้วยนะครับสมรสุขขังขาวกินกล้วยนี่เราถึงไม่อยู่การระยะตลอดลาฝากไปค่ะโจลิงหาค่ะฝากภาพยนตร์่มรสุขขังขาวกินกล้วยด้วยนะคะทุกคนก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะแล้วก็ในภาพยนตร์ก็จะสนุกกว่านี้แน่นอนค่ะหมเมื่อไหร่ังไงคะวัน่อไหร ครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับวันที่19ก,กันยายนนี้ครับกับศึกั้งข่าวจินงกล้วยครับผมอ,อาชีกกันหน่อยครับชีกกันหน่อยครับอ่าน,น้องขอยับที่หน้ามาครับขอทีอซ้อนมาเพื่อนคนนั้นที่เล่นที่เล่นเวน,เนตอนเด็กปะน้องผมใช่ใช่ไม่รู้นะคนไหน<อ>วิดีโอววิดีโอ